สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม วันนี้ผมมีกล้วยไม้ที่เป็นราชินีแห่งกล้วยไม้ป่านะครับผมเอื้องฟ้ามุ่ยพม่านะครับผมฟ้ามุ่ยพม่านะครับผม ผมได้งานมาค่อนข้างสวยนะครับผมเป็นฟอร์มตั้งฟอร์มกอตั้งแบบนี้ นะครับ ยาวยาวยาวเป็นแบบเกินศอกเลยครับผมแล้วก็เป็นไม้ค่อนข้างสวยนะครับผมตั้งสวยนะฮะวางอยู่บนโต๊ะนี้ประมาณ2กิโลนะครับผม1กิโลฟ้ามุ่ยฟอร์มสวยแบบนี้นะครับผมคิดแค่กิโลละ 1,500 บาทรวมส่ง กิโลละ 1,500 บาทรวมส่งถ้าเป็นกอแบบนี้เขาก็ เนี่ยครับผมถ้าเป็นต้นฟอร์มแบบนี้ฟอร์มตั้งสวยแบบนี้เขาก็จะคิดกันต้นละประมาณ 600-700 นะครับผม เรามาดูกันว่าบนโต๊ะเนี่ยประมาณ 1,500 บาทนะครับผม2กิโลก็คือ 3,000 เนี่ยได้เยอะแค่ไหนอันนี้1ต้นครับผม เป็นฟอร์มต้น นะครับ ใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะสำหรับฟ้ามุ่ยนะครับผมฟ้ามุ่ยพม่านะครับผมราชินีแห่งกล้วยไม้ป่า1กิโล 1,500 บาทรวมส่งนะครับผมมีบริการเก็บปลายทางอันนี้2ต้นนะครับผมเป็นงานกอ เป็นต้นที่3งานฟอร์มตั้งสวยนะครับผมรากสมบูรณ์ ต้นที่3นะครับผมต้นใหญ่ ต้นที่4นะครับ ต้นที่4อันนี้2ผมจะนับให้ดูว่า2กิโลได้เยอะขนาดไหนต้นที่4นะครับผมงานมาสวยครับผมต้นที่5นะครับผมแบบนี้เขาขายกันต้นละ200แล้วครับต้นที่5ต้นที่6นะครับผมงานสวยนะฮะต้นที่6ต้นที่7ใหญ่ ต้นที่7นะครับใหญ่เลยใหญ่ทนหน้าผมเลยต้นที่7ต้นที่8นะครับต้นที่8 8ต้นแล้วนะครับผม8 9ครับผม9ต้น9ต้น นะครับผม10ต้น10ต้น11ต้น11ต้นงานนี้เป็นกอนะครับผมมีอันเล็กด้วยนะครับผม11ต้นงานยาวครับต้นยาวสวยฟอร์มสวยเลย11ต้น12ต้น13ต้นอันนี้เป็นกอ12ต้น13ต้น นะครับผม13ต้น14ต้น นะครับผม14ต้น15ต้น เป็นกอสวยนะฮะ15ต้น16 17ต้นอันนี้เป็นกอ16 17ต้นนะครับผม 18 ต้นนะครับผม 18 ต้น 19 ต้น 20 ต้นนะครับผม งานมาค่อนข้างสวยเป็นงานฟอร์มสวยตั้งสวยหมดเลยนะครับผมให้นายพรานคัดมาเนี่ยครับผมประมาณ 2 กิโล 1 กิโล1,500 บาทรวมส่งนะครับผม1กิโล1,500 บาทรวมส่ง ใครรับ 2 กิโลก็ 3,000 รวมส่งนะ ใครสนใจทักมาโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมราชินีแห่งกล้วยไม้ป่าแท้ฟ้ามุ่ยพม่านะครับผมฟ้ามุ่ยพม่ารูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปแล้ว วัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผมวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับนะ งานสวยครับผมแข็งมากเลยแล้วงานมาแบบไม่ต้องไปฟื้นเลยคือสวยมากๆ ผมจะบอกว่าฟ้ามุ่ยเซตนี้2กิโลเนี่ยสวยมากนะฮะใครสนใจอยากได้กี่กิโลทักมาเลยนะครับผม ทักมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมสำหรับราชินีแห่งกล้วยไม้ป่าฟ้ามุ่ยนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจและคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผม ฟ้ามุ่ยราชินีแห่งกล้วยไม้ป่าแท้หายากพม่านะครับผมได้มา2กิโลนี้เซตนี้นะฮะเรามีสินค้าตลอดใครโทรอยากได้อะไรบอกได้สั่งได้ครับผมขอบคุณทุกท่านครับ